สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุลมนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการอ่านดวงชะตาความรักความสัมพันธ์ ของคนโสด คนมีคนคุย คนสถานะไม่ชัดเจน คนที่ยังไม่มีเจ้าของ เป็นตัวเป็นตนเป็นหลักเป็นแหล่งนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นคลิปประจำเดือนตุลาคมนะคะ คนธาตุลมได้แก่คนราศีกุมภ์มิถุนแล้วก็ตุลนะคะ รับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ พลังงานนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจไม่มีกำลังใจกดข้ามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ขออภัยที่มาช้านะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าในเดือนนี้เนี่ยความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงนะคะ วันนี้เราใช้ไพ่ทั้งหมด2สำรับนะคะ เรามาดูกันสิว่าคนโสดธาตุลม ว้าว จะมีใครเข้ามาหรือเปล่า จะมีใครเข้ามาหรือเปล่า คือตั้งแต่เปิดมาเนี่ยนะ คือคนธาตุลมอะยากมากที่จะเปิดใจเห็นไหม คือมันเหมือนกับว่าคนธาตุลมจะมีอารมณ์2อย่าง คือตอนเนี้ยคิดว่าอยากสร้างครอบครัว แต่ถ้าแบบว่า คือก็ยังแอบ เขาเรียกว่าอะไรอะคะ เหมือนแอบมีมาตรฐานของตัวเองตั้งขึ้นมาว่า ถ้าคนที่จะเข้ามาให้ความสุขหรือเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณแล้วอะ ความสุขที่คุณมีอะ มันไม่ได้เพิ่มขึ้นมากกว่าการที่คุณอยู่คนเดียว ถ้าสมมติว่าการที่คุณอยู่คนเดียวแล้วมันสุขพอๆกันกับมีใครสักคนหนึ่งเข้ามา คุณให้โอกาสแค่เท่ากับหรือมากกว่าเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนอื่น คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่กับสิ่งที่คุณเคยผ่านมา มันสอนให้คุณรู้ว่าตอนนี้ฉันรักตัวเองขนาดนี้แล้วอะ คนที่เข้ามาก็ช่วยมาแบบว่าให้มันคุ้มกับหัวใจของฉันที่จะให้ไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคนธาตุลมอะค่ะ จะค่อนข้างรักสงบตอนนี้รักสงบนะคะ ตอนนี้ยังคือต่อให้มีใครเข้ามา ต่อให้มีใครเข้ามา ก็ต้องมาทุบกำแพงหัวใจคนธาตุลมนิดนึงอะในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยมีคนเข้ามานะคะ มีคนเข้ามา มีคนอยากแบบว่าอยากสานสัมพันธ์ อยากพูด อยากคุยอย่างเงี้ย ด้วยความที่คุณเนี่ยค่อนข้างดึงดูด พอคุณอยู่กับตัวเองมาก แล้วคือแบบความเป็นตัวเองอะค่ะ ความเป็นตัวเอง ความน่ารัก ความมีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่มันเป็นตัวคุณน่ะ พอมันออกมา มันเลยทำให้เสน่ห์ตรงนั้นน่ะ มันดึงดูดให้คนอยากเข้ามาหา พออยากเข้ามาหากลายเป็นว่าคนธาตุลมกลับรู้สึกว่าถ้าเข้ามาแล้วอะ มา มาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องเปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองมากๆ แล้วก็ไม่ได้มีความสุขมากไปกว่าที่เป็นอยู่ณตอนเนี้ยกับความโสดความอยู่คนเดียวความอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือคุณก็รู้สึกว่าเอองั้นก็อยู่แบบเนี้ยดีแล้วเป็นเพื่อนกันดีกว่าแต่ถ้ามาปุ๊บแล้วเขามองอนาคตมีคนธาตุลมอยู่ใน plan โดยที่คุณไม่ต้องเอ่ยปากอะไรแต่ถ้าเป็น plan ที่บังคับก็ไม่เอานะชอบความเป็นอิสระนะคะ ชอบความเป็นอิสระ เพราะว่าบางคนคือเหมือนกับเจอปัญหาหนักมาพอสมควรเจอเรื่องหนักๆเจอเรื่องแย่ๆ เจอความรักที่ มันเจ็บซ้ำๆเดิมๆนานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นความรู้สึกอย่างนั้นเหมือน ผ่านมรสุมมาพอสมควร มันเลยทำให้พอวันเนี้ยถ้าคิดจะเปิดใจให้ใครสักคน คนที่จะเข้ามาหาคนธาตุลมในช่วงเนี้ย คือต้องใช้ความพยายามมากเพราะว่า คือพอเขารักตัวเองแล้วอะค่ะมันเลยทำให้อะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดความมั่นคงในชีวิตของคนธาตุลมณเวลาเนี้ยณเวลาที่เขาไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันค่อนข้างทำให้เขาเลือก คนที่ดีมากมากพอสำหรับตัวเอง เพราะตอนนี้คือเหมือนคนธาตุลมไปโฟกัสที่ในเรื่องของ งานเงินความมั่นคงของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่านะคะ คือถ้าจะเข้ามาก็คือโอเคคือขอให้คิดเรื่องอนาคตมันเลย อย่ามาเขาเรียกว่า มันไม่มีฟีลแบบ อารมณ์แบบรักเหมือนเด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนแบบว่าทุกก้าวเดินของคุณอะ มันมีการวางแผนไว้หมดแล้ว มันมีความ คิดหน้าคิดหลังคิดบวกคิดลบไว้หมดแล้วโดยที่ ไม่แคร์ว่าวันนี้จะต้องใช้ชีวิตคนเดียวนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนกับ ต่อให้คุณต้องอยู่คนเดียวคุณก็โอเคคุณก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนเป็นคือถ้าลองสังเกตนะคะถ้าเพื่อนๆลองสังเกต ถ้าทุกคนที่เป็นคนธาตุลมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ลองสังเกตคือโดยส่วนใหญ่ไพ่ในเนี้ยมันมีแค่ไพ่เดียวถูกไหม ที่เป็นไพ่แบบ10ถ้วย10ถ้วยคือโอกาสที่ จะเจอคู่ครองจะมีโอกาสแต่งงานมีครอบครัวใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ย อันนั้นคือโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นนั่นหมายความว่ามันจะมีคนเข้ามา แต่พอไพ่ของคนธาตุลมขึ้นจริงๆอ่ะมันนั้นขึ้นไพ่ที่แบบมีแต่ความหวงแหนความแบบ เป็นไพ่ที่ยืนอยู่คนเดียวหมดเลย ยืนอยู่คนเดียวแล้วเป็นลักษณะไพ่ที่แบบอยู่คนเดียวได้อ่ะ เอาตัวรอดได้ไม่ ไม่ได้ค่อย โฟกัสเรื่องการมีครอบครัวอะไรขนาดนั้น หรือการมีใครสักคนอะไรขนาดนั้นนะคะ คือเหมือนชอบความสงบแหละ พูดง่ายๆความสุขของคุณคืออาจจะแค่ออกไปช้อปปิ้ง ออกไป บางคนไม่ออกไปข้างนอก อาจจะแบบ ท่องโลกในช่องใน YouTube ช่องทางต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย ดูซีรีส์ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือความสุขของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอะเนาะ แล้วคือมันทำให้คุณรู้สึกว่าฉันเข้าใจแล้วอะกับการจบครั้งเนี้ย The Tower ค่ะ คือการจบหรือการเริ่มอะไรใหม่ๆที่คุณรู้สึกว่า ยอมแล้วอะ ในเมื่อมันจบก็คือจบ ถ้าจะเริ่มวันนี้คือคุณเป็นคนที่ค่อนข้าง เด็ดเดี่ยวนะคะ เด็ดเดี่ยวในทางนี้ทางนั้นนะ ก็จะมีความแบบว่า แข็งข้างนอกอ่อนในแหละนิดนึง แต่ถามว่าถ้าลองได้ตัดสินใจแล้วก็คือ ก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะ เห็นปะ เด็ดเดี่ยวไหมล่ะ ไม่มีไพ่ไหนเลยที่ ยิ่งไพ่นี้ขึ้นยิ่งชัดเจนที่สุดนะคะว่า คือ มันชัดที่สุดแล้วอะ คือการ อยู่นิ่งๆ ความสงบ ความแบบ ต้องการความสงบ ความแบบว่า มันมีความ ถ้ามองในมุมของคนเหงา ถ้ามองในมุมของคนเหงาที่ยังรู้สึก ไม่ได้อะ เหงา อยากมีใครสักคนมาอยู่เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย คือถ้ามองในมุมของคนเหงา ก็อาจจะมีความแบบเหงาๆ วิวๆ บางอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ 3เหรียญ แต่คือมันจะมีคนเข้ามา มีคนเข้ามาแน่ๆ เพราะว่า คือเรื่องพลังงานเก่าอะ คือตัดทิ้งไปเลยค่ะ ต่อให้เขาเข้ามา พลังงานเก่าเดี๋ยวเราจะอ่านเรื่องคนรักเก่าประมาณ สักประมาณสัปดาห์หน้าๆแล้วกันนะคะ สัปดาห์หน้าๆ สัปดาห์รองสุดท้าย แล้วค่อยมาพูดเรื่องคนเก่า แต่ว่าถามว่าในนี้มีพลังงานเก่าไหม คุณค่อนข้างเจ็บอะ เจ็บแล้วเรียนรู้กับมันแล้วอะค่ะ คือยากมากที่จะกลับไปเป็นคำว่าเรากับพลังงานเก่าอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กลายเป็นว่าตอนนี้คือเหมือนมีคนเข้ามา แต่ว่าบางทีก็เจอธาตุลม รีเจ็คกลับ <laughs> ไม่เอานะคะ ไม่คุย ไม่อยากคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็แสดงให้เห็นชัดเจนไปเลยว่า ฉันอยากเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนกันเนาะ เป็นเพื่อนกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนธาตุลมค่อนข้างแสดงออกชัดเจนว่า ถ้าคนเนี้ย มาแบบไหน คนธาตุลมจะรู้ว่า อ๋อ ลักษณะอย่างนี้เขาจะคิดเกินเลยแน่เลย งั้นโอเค เราต่างคนต่างอยู่เนาะ เราแสดงออกชัดเจน คืออย่างบางคนนะคะ อย่างบางคนถ้าสมมติว่ามีคนเข้ามาแล้วได้กลิ่นแล้วว่าเขาคิดไม่ซื่อแล้วแหละ ก็จะมีความ react กลับไปแบบอย่างสมมุติเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย เขาเริ่มพูดแปลกๆ แล้วไม่มีศัพท์หยาบๆที่เคยพูดกันอะไรเงี้ยค่ะ ขออนุญาตใช้คำหยาบนิดนึงนะคะ คืออย่างเช่นแบบปกติจะเรียกแบบมึงกูอะไรอย่างเงี้ย แต่อยู่ดีๆเขาก็แบบเรียกชื่อเราแทนหรือเรียกอย่างอื่นแทนอะไรเงี้ย นั่นคือเป็นเซนส์อย่างหนึ่งให้คนธาตุลมรู้ว่าเฮ้ยไม่เหมือนเดิมแล้วเว้ย คนธาตุลมจะโพร่งออกไปเลย แล้วคือหยาบที่สุดเท่าที่จะหยาบได้ หรือบางทีก็จะแสดงออกชัดเจนว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ทีเธอพิเศษกว่าคนอื่นนะ ฉันก็ทีเธอเหมือนคนปกติทั่วไปเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างนี้นะคะ อยู่ในสภาวะที่ไม่เอาอะไรเลยอะ <chuckles> คนธาตุลมคืออยู่ในสภาวะแบบฉันอยู่คนเดียวได้ ฉันไม่มีปัญหา เข้ามาถามว่าเข้ามาได้ไหม เข้ามาได้นะ เข้ามาได้ แต่ก็นั่นแหละอย่างที่บอกว่า เอาเป็นว่าเราจะชี้แนะ ชี้แนวทางให้กับคนที่จะมาจีบลม มาส่องลมอยู่ตอนนี้นะคะ ว่าถ้าจะเข้ามาหาลมให้ทำตัวเป็นน้ำซึมบ่อทราย ไม่ใช่ลูกตื้อนะคะ ถ้าใครตื้อ ยิ่งตื้อคนธาตุลมยิ่งหนี ยิ่งรำคาญ ยิ่งรู้สึก อยากตัดทิ้ง อยากทำร้ายจิตใจอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากหักหานน้ำใจ อยากตัดทิ้งไปเลยอ่ะ ไม่อยากคุยด้วย คือคนธาตุลมเนี่ย ถ้าอยากจะจีบอ่ะ ก็ค่อยๆซึม ค่อยๆซึม ค่อยๆซึม แต่ถ้าก็อย่างที่เราบอกว่าในธาตุลมมันจะมีคนราศีกุมมิถุนตุลใช่ไหม เราก็ต้องไปลงดีเทลอีกว่าคนธาตุลมคนนั้นเป็นคนราศีอะไร ส่วนราศีเดี๋ยวเราจะเริ่มลงให้วันถัดไปนะคะ คือมันจะมีดีเทลในเรื่องของราศีวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยอีก ซึ่งตัวตนของเขาก็จะแตกต่างออกไป บางคนเนี่ยเป็นลมที่แบบว่าค่อยๆซึมได้นะ ค่อยๆค่อยๆให้ความรู้สึกได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ลมเริ่มรู้สึกตัว ลมเขาจะกลายเป็นเสือ สำหรับบางราศี ลมเขาจะกลายเป็นเสือที่แบบ จีบเราเหรอ อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครจะจีบลมเนี่ยตั้งรับมือเขาให้ดี เพราะว่าลมเนี่ยมีความแปรปรวน คือบางคนก็แบบมาแบบเล่นไมค์เกม บางคนก็แบบว่าโพล่งๆมาเลยว่าแบบไม่เล่นเกมอะ พูดมาเลย จะจีบเหรอ อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แนะนำ คือตอนนี้กลายเป็นแนะนำคนที่มาจีบลมแล้วนะ ลมบอกอย่าไปชี้โพงให้กระรอกสิ ลมบางคนบอกว่าอย่าไปชี้โพงให้เขา เรามาดูไพ่แนะนำกันดีกว่า Romance Angel ว่าต้องการแนะนำหรือบอกอะไรบอกวะ บอกอะไรคนธาตุลมนะคะ Let go of control issue นะคะ ปล่อยให้เหตุการณ์หลายๆอย่างเนี่ย มันแบบว่า ให้ประเด็นบางประเด็นบางเรื่องทำให้คุณตาสว่าง หรือทำให้คุณแบบว่าเห็นธาตุแท้ เห็นถึงสถานการณ์ที่แท้จริง หรือตัวตนของใคร บางคนที่อยู่ในสถานะ ไพ่นี้น่าจะมาแนะนำสำหรับคนที่เป็นอยู่ในสถานะไม่ชัดเจน คือถ้าสมมุติว่าคุณคือ ตัวเลือกหรือหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ที่เขากำลังจะตัดทิ้ง มันจะมีเหตุการณ์บางอย่างมาทำให้คุณรู้ว่า โอเค คุณไม่ควรเดินต่อแล้วคุณควรก้าวไปกับความสัมพันธ์อื่นๆ หรือคนอื่นๆ ที่ไม่ใช่คนนี้ที่ ทำกับคุณเหมือนคุณเป็นมาม่าปลากระป๋องอะ นึกออกปะ มันจะมีเหตุการณ์บางอย่างมาทำให้คุณแบบว่า รู้สึกว่าไม่ บางทีก็อาจจะไม่ใช่เหตุการณ์ แต่เป็นคำพูดการกระทำหรือการแสดงออกบางอย่าง ที่มันชัดเจนมากๆอะค่ะ ชัดเจนมาก โอ้ Healing Family Issue มันคือการเยียวยา มันคือเป็นช่วงเวลาที่ต้องสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนเนาะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่แบบว่า เหมือนคุณต้องรักษาหัวใจตัวเองนิดนึงอะค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่า ไพ่โดยรวมของคนธาตุลมอะ ในช่วงเดือนตุลาคมเนี้ยอาจจะแบบดูเหงาๆหงอยๆนิดนึง แต่คือคนธาตุลมบางกลุ่ม ก็จะไม่รู้สึกเหงา เพราะว่าฉันรู้สึกว่า เออ ฉันแฮปปี้กับชีวิตแบบนี้ แต่ลมบางคนก็จะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้น ก็อย่างที่บอกเนาะว่า บางคนก็โสดสนิท โสดสนิทนี่คือยังแอบมีห่วงความโสดอยู่ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกเปิดใจไหมหรือไม่เปิดใจ แต่ถ้าสมมุติว่าคนมีคนคุยเนี่ยก็คือจะเกิดประเด็นบางอย่างขึ้นมา จะเกิดประเด็นบางอย่างขึ้นมาจากความเบื่อหน่ายต่างคนต่างเบื่อ คุยกันไปแล้วรู้สึกมันไม่คลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันทำไมมันดูมันตันๆมันคุยต่อไม่ได้ แต่ สำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ จะใช่ก็ไม่ใช่ จะเรียกแฟนก็ไม่ดี จะอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีบางอย่างเป็นทรายบอกคุณเองนะคะ แล้วก็นี่แหละอย่างที่บอกว่า คุณอาจจะต้องมีการเยียวยาหัวใจตัวเองเนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนธาตุลมนะคะ ดวงช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็ เก็บเงินไปก่อนละกัน เอาไปเที่ยวปีใหม่เนาะ อย่าเพิ่งไปโฟกัสเรื่องความรักนะคะ ถ้าความรักมันยังดีไม่พอสำหรับเราที่ เรามีค่าขนาดเนี้ย ก็เก็บหัวใจไว้รักใครสักคน เราเชื่อว่าสักวันหนึ่งโชคชะตา และพรหมลิขิตจะพาใครสักคนยิงปู้มาให้คุณนะคะ คนธาตุลม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ประจำเดือนตุลาคมนี้มีเท่านี้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ